ฮัลโหลผมช่องมาเรียเออีกแล้วนะครับผมที่ไอ EP ที่4ตอนนี้เลเวลของผมเป็น S Master 58แล้วนะครับผมใกล้สู่ Ultra แล้วนะ ตอนนี้เห็นที่ผมเปลี่ยนไปเกือบยกทีมแล้วเพราะว่าแบบตอนนี้ทีมผมได้พัฒนาขึ้นอีก 300% แล้วนะครับผม จากการมาของไทจิระดับอะไรวะ หนึ่งผมลืมชื่อระดับอีกแล้วใช่ Ultra นะครับผม แล้วก็เป็นไอ้เจ้าดาวิชี Ultra แล้วก็เป็น เอลลี่โกโก้แสนหวานนะครับเป็นระดับ ช่างแม่ง ลืมชื่อหมดแล้วตอนนี้ผมว่าลืมไปหมดแล้ว ตอนที่ผมพัฒนาขึ้นไปอีก 300-400% แล้วตอนนี้ใส่เกียร์แบบ จะแบบไม่ได้อัปเกรดนะติ่มๆให้มันอยู่นะพวกนี้นะ จะไม่ฟาร์มจะไม่ใส่เกียร์ได้มากนะ ถ้าแบบเป็นเกียร์พวกต้นเกียร์ตรงติ่มๆอยู่อะ ตอนนี้ที่ผมพัฒนาเพิ่มขึ้นมากแล้วนะครับผม และไอกิจกรรมที่ผมบอกว่านี้ก็ไอ ภารกิจประจำวันอันนี้นะที่มา70อันนะมาไปแลกของในอันนี้นะครับ ร้านค้าที่มาตอนวันที่31ตอน4 ทุ่มนะครับออนเกมอยู่ตอนนั้น มันแลกของได้ดังนี้นะมานี่เลย สิ่งที่ต้องแลกแน่ๆคือเจ้ากบ9ดาวนะแล้วก็เจ้านี้นะ หินปลุกพลังนะผมต้องแลกแน่ๆ ไอ้ที่ใหม่ก็เป็นไอ้เจ้าว่าวหีบวันนี้นะ ทำว่า hyper แบบสบายๆนะผมรอหาตัวทำ hyper แล้วนะตอนนี้ชิวๆแล้ว ตอนนี้ผมก็ดูกันขาดของอะไรบ้างก็ทำร่าง9ดาวคูขาด3เม็ดเลย น่าจะอีกนานกว่าจะได้แล้วก็นี่อีก พักหนึ่งอ่ะฝ่ายพักหนึ่งอ่ะ ก็ช่างมันกลับไปยาวๆแล้วกัน ตอนนี้ก็มีอะไรมากนะฟาร์มผมว่าโหฟาร์มแบบนั่งฟาร์มบ้าระห่ำเลย600-700 ruby วางผมนั่งเปิดผมได้แบบแต่พวกเกียร์ติ่มๆมาก แล้วพอเกือบคริสต์มาสอะไรเล็กๆมานะ เดี๋ยวรออัพขึ้นเลยนะ รออัพขึ้น6ดาวนะ ช่องกลางผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะไอ้พวกเกียร์คริสต์มาสช่องกลางมันค่อนข้างติ่มนะ แล้วก็เกียร์กระดิ่งนะผมได้มา ก็1 2 3 4 5 6 7 8อันนะรวมนี้นะ เป็นเกียร์กระดิ่ง8อันนะขอถอดของก่อนขออนุญาตแบบไม่กดนี้แล้วกันขออนุญาตแบบขี้เกียจดูโฆษณานะ ใส่ให้แอลลี่เลย ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย อยากให้แอลลี่เขาบินเร็วๆนะ แล้วก็เปลี่ยนของให้เจ้า ทีมหนึ่งดาวินชีนะวะ ดาวินชี ปึ๊บ ปรับมาก่อนนะแล้วก็ เพื่อนนะขอใส่ของก่อนนะ ก่อนที่จะไป PVP อะไรอย่างเงี้ยขอจะใส่ของก่อน ถอดของใส่ของก่อน เกมหนึ่งดาวินชี ใส่เกียร์รถแรกเอาไปชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็น ไทยเนี่ยดาวินชีแล้วกัน ไม่ให้ไทจิละให้ดาวินชีแล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนอันนี้ให้แบบไทจิ โบะ ตอนนี้เซตผมก็ประมาณนี้นะ ตัวละครทีมผมก็ ระดับหนึ่งอะตอนเนี้ย เขาก็ว่าระดับหนึ่งได้อยู่โอ้ แล้วขออนุญาตไป PVP โชว์ไอ้น่ารักกันว่าทีมผมก็จะแข็งโหดตึงขึ้นขนาดไหนนะ ด้วยการมาของสองอย่างนี้นะผมสามารถอาร์นะ ก่อนมา PVP ขออนุญาตพาไปดูอะไรบางอย่างก่อนว่าเตะหลักตอนนี้ที่มีคนบอกว่าแบบให้ผมจบด่าน normal ให้ได้นะ ตอนนี้ผมถึงด่านที่363แล้วนะ ตอนนี้ยังชิวๆนะ ยังไม่เจอความยากอะไร มาประมาณ2วันผมมาถึงด่าน444นะ แบบห้ามใช้เพื่อนช่วยนะ ก็จะลองดูนะครับผมจะได้หรือไม่นะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีกบ ผมขาดอย่างนี้คือผมขาดไอ้ เอ้ยไม่ใช่นี้ดิ ผมขาดไอ้เลียวเรนเจอร์คนเลียวด่าธรรมดาแบบเยอะมากเลย แต่กบเนี่ยแง่ผมแบบแม่ง ผมมี13ตัวไอ้7ตัวผมสามารถทำตัว max ได้ตัวหนึ่ง ผมคิดว่าผมจะทำดาวินชี max หรือว่าไทจิเอ้ยหรือว่ายามาโตะ max ดีนะ เพราะยามาโตะมันก็เป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยอะ ถึงจะไปไต่ลีเคียวน่ะรักกัน รีลีไว้สักแป๊บนึงโอ้ย <coughs> ผมตีเขาไม่ตายนะ แต่ว่าผมจะลองดูนะ ว่าทีมผมจะไหวหรือเปล่า ผมมีแบบพวกตัวตลกที่ไม่ตลกเลยนะ ปึ๊บปึ๊บเจคมาโตะ โอ้โหชี้กู ขออนุญาตเผาไว้ก่อน ไม่ใช่ก๊อปหน่อยเพื่อนก๊อปหน่อย โบ๊ะเอาแล้วก๊อปเริ่มก๊อปแล้วเริ่มก๊อปแล้ว จะพัดรีซก่อน รีทีมไฟก่อนตอนนี้โอ้โหเอลลี่โอ้ยชิตีบ้านหนักอยู่นะเอลลี่ผมเกียร์ติ่มๆแล้วเนี่ย ตีบ้านเขาระเบิดได้เลยนะโอ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ ผมลืมเลยว่าเอลลี่ผมแม่งยังตีบ้านแรงอยู่นึกว่าตีบ้านกิมๆไง นึกว่าตีบ้านเขาไม่เข้าไงลืมไปแล้วอัพเอาตามา คูบอสมืดว่ะ โอ้โห ไม่น่าสู้ได้ว่ะไม่น่าแบบยืนอ่ะแค่ยืนก็แพ้ว่ะตอนเนี้ย ที่บ้านไม่แตกนะตรงนี้ เทพเลยไม่เอาครับ อุ้ย ทีมนี้เลยไหมวัดเลยเปล่า โหเกียร์เขาโหดชิบหายเลย เกียร์เขาชิบหายยังโหดเลยตอนนี้ แต่ขออนุญาตลองเช็คระบบ ผมจะไม่เปิดโล่มั่วนะ ถ้าผมเปิดโล่มั่วอาจจะโดนเล่นได้นะตอนนี้ กลับมาแล้วก็หูยตัวหลกสาบสวยจัด ตอบพอมาอีกเพื่อนโอ้ ตอนนี้ใช้ทีมไฟแล้วกู คนเพิ่มแรงอ่ะ เอาหน่อยเพื่อนโอ้โห damage แม่งโดนหลามชิบหาย พ่ายแพ้ไปที่สุดนะโหเกียร์เขายังโหดเลย รอบนี้แบบ ผมไม่ใช่คำว่าต่อสู้ด้วยซ้ำ ให้การยืนอยู่ให้ได้ภายในแบบไม่กี่วิผมก็ไม่มันยืนอยู่ได้แล้วนะ แต่ถ้าผมอุ้ยเฮีย โคโรโบศึกคนจนเทียบครบเลย เอาเรื่องว่ะทีมนี้ เชี่ยไอ้บาว ฉลองเนี่ยผมอยากได้อยู่นะ มันก๊อปปี้ได้เอาคู่ดาวินชีแล้วก็ตัวปืนนะ ตัวปืนหัวขโมย ก๊อปมา อาร์โด อาร์โดสวยสวยเลยตอนนี้สวยเลยที่ผม ตีบ้านไปเคาะมาหูเคาะบ้านไม่เข้าเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไรอะ แค่ผมมีดาวินชีก็แบบผมมีหนึ่งกองทัพอะตอนนี้กองทัพใหญ่ๆด้วย ก็ชิวๆไปนะ ตีบ้านเขาก็แตกๆง่ายๆชิวๆว่ากดคอค่ากด auto เลยละกัน auto ไม่ช่วยโอ้พัดก่ะ ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตสวนโอ้โห ไม่อยากให้เอาเหลี่ยมตายนะ ตัวตีบ้าน <coughs> ไม่ค่อยสบายนะผมไม่สบายนานแล้วตอนนี้ผมแม่งไม่สบายเดือนกว่าๆแล้วนะ ชนะไปที่สุดตอนนี้ก็โหแต้มผมแม่งไม่ขึ้นไอ้ทองสามสักที มันติดมาตรงเนี้ย มา วัดไปเลย วัดไปเลย วัดภาคพื้นภาคอากาศไป ดูที่เขาจบบ้านผมไวกว่าหรือผมจบบ้านเขาไวกว่ากันนะครับผม แต่เขาวิ่งเร็วนะก็ขออนุญาตขออนุญาต ก๊อปหน่อยไปชี้ก๊อปหน่อยเพื่อนก๊อปหน่อย ก๊อปไม่ก๊อปโอ้ยเฮ้ยเอ้ย ตัวจบบ้านไปเลยนะแม่งไม่ก๊อปว่ะดาวินชี ศาสดากู ผมต้องเอาเกียร์โดนนอนใส่ดาวินชีไหมเนี่ยผมคิดอยู่นะผมควรใส่เกียร์โดนให้ใครวะ เกียร์ระเบิดด้วย เกียร์ระเบิดเลี้ยวนาด ย่ำๆเลยอย่างเงี้ย ผมปล่อยตัวช้าให้หน่อยนะครับผมต้องแบบลอยคูลดาวมันครบนะผมจะได้ปล่อยตัวปุ้งเดียวไปเลยนะ ก๊อปมันดาวินชีเพื่อนโอ้โหเหมือนมือหนึ่งกองทัพไม่ใช่ดาวินชีตัวเดียวโอ้โห สวยจัดตลกที่ไม่ตลกว่ะ สาบแบบเครียดอันตรายอ่ะตอนเนี้ย ไปเลยเพื่อนโอ้โหเคิร์มเล่ทีมกูทีมผมทีมมีหนึ่งกองทัพอ่ะตอนเนี้ยกองทัพใหญ่ๆอ่ะ ทีมไหนจะสู้ ทำเมดมาจัดตอนนี้ เอาจัดเอาจัดดาวินชีตอนนี้ ตายแล้วดาวินชีฟอร์มไม่ดีตอนนี้มันเอาจัดเลยดาวินชีผม อ๋อข้ามเดือนแล้วก็ขออนุญาตแนะนำตัวละคร ที่ประจำเลนเจอร์นะครับผมไม่ตัวนี้นะ ผมมีสองตัวนะแชมเปญไม่ก็เจ้านี่นะครับผมเป็นตัวที่มีสะท้อนนะ แต่ว่านี่ไง คือของทักษะเขา100% 10 วินาทีคือการสะท้อน 100% นะ เป็นหนึ่งที่ผมแนะนำมากๆเลยนะขอยัดแรกไว้3ตัว <coughs> แลกไปแลกไป3ตัว ผมอยากหากิวโหดอยู่แล้วตอนเนี้ย กิวผมพลิกเยี่ยมจัด คือเขาแบบแต่คนมีตัวโหดๆเยอะนะแต่แบบ ไม่เท่าไหร่ป่ะ คนในกิวค่อนข้างน้อยนะอยู่นี้แต่ก็ช่างมันเถอะ โอ้โห ขนนกผมหมดแล้วนะถ้าผมหาที่แบบเกี้ยมเกี้ยมตีได้ผมก็ขออนุญาตซื้อขนนกนะครับผม แต่ให้มีเขาไม่ซื้อขนนกนะ หมุนนานอยู่นั่นแหละช่วงนี้เนี่ย โอ้โห ไม่สู้แล้วกัน ก็ วันนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรให้ผมทำแล้วนะครับผม กิจกรรมดาวตกขออนุญาตรับ quest ก่อนละกัน อีก10คอนะครับผม ประมาณวันที่4วันที่5นะกิจกรรมดาวตกผมก็จะ รู้นะได้ของอะไรบ้างนะ ก็ ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันคือตัวกาชาเปิดก่อนไปไหมผมไม่มีเลยตัวกาชา ไอ้ ผมฟ้าวนานขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลยสักตาต่างสักตาสองตา สักตาสองตารู้พิกัดหน่อยอะ เอาหน่อยเว้ย ระดับ วิอีก2ตัวขออนุญาตก่อน ทำไมผมไม่ใส่แต่เลขว่ามี2ตัวเลยไม่รู้วะเนี่ย ขออนุญาตเลย บอสมือถือแม่งต้องลั่นว่ะ คุย ลั่นจัดลั่นจัด เอ้า มือผมเร็วด้วย กลับมาก่อนกลับมาก่อน ใครเขาดูสบาย skill หน่อยที่เพื่อนสร้างมาเรียโอ้ยเกี่ยมว่ะ ท่านผู้ชมจะไปชีพไหมอ๋อมาแล้วเดี๋ยวชีพ มันก็ขออนุญาตไปต่อละกัน ตัวผมก็เอาครบแล้วนะก็ขออนุญาตเลย ขออนุญาตตามหาอีกหนึ่งตัวที่หายไป แม่งคานจัดถอดเกียร์แล้วแม่งอย่างคานเลยตอนเนี้ย มันนี่กับเดอะซาโลชิบหาย โบะ นี่ไงอย่ามาตรวจบัฟเข้าเร็วเคลื่อนที่นะค่อนข้างดีตอนเนี้ย แต่บัฟมันก็ไม่เร็วขนาดนั้นอ่ะก็อยากย้ายไปต่อเลยชี่ ไปเลยเพื่อนนะพื้นที่ไป ไป ไปใครก็ได้ ขอไวเพื่อนขอไว30 วิว่ะ แล้วพี่เหมือนจะมาไว damage ผมค่อนข้างมาแล้วตอนนี้ damage ค่อนข้างมาจัดเอาจัด บัฟโบ๊ะไป คุยบอสปืดไปแบบไม่สมควรแล้วของอัพมานะไม่แปลกใจเลย มันโก้จัด สำหรับตัวใน meta ได้ค่อนข้างเก่งมากๆโอ้โหเท้าอีกแล้ว แต่บอลมันมาไม่หยุดเลยว่ะไทจิไปเอ้ยยามาโตะไปสวยเพื่อน นี่เลยตัว500 เมตรต้องถึงแล้ว ผมอยากถึง500 เมตรว่ะ อันนี้ไม่ถึง500 เมตรเลยขอถึง500 เมตรหน่อยเพื่อน ไป500 เมตรไป สวยได้รับของเลย เนื้อของเอาไหม ใจผิด ไป ผลลัพธ์ง่าย 59M นะครับผม โอ้ย11,000 แต้มอีกตาหนึ่ง ขอแค่ตาสุดท้าย400 แต้ม1,000 แต้มเอามาหมดเอาให้หมดตอนเนี้ย ดาวินชีสวย ต้องให้จีมาให้จีตัวบับวิ่งนะ โอ้โหโซดาไวจัด <coughs> สวยตีไปพลาดรัวเลยว่ะ ใส่เกียร์แล้วน้ำมันหมดไหมเนี่ยแต่ผมมีเกียร์ตัวชิ้นเดียวเองนะได้โลมา2อันซ้ำว่ะ โซดาอุ้ยโซดายิงโหดอยู่นะเอาเรื่องว่ะ เป็นตัวเก่าที่เอาเรื่องมากเลยโซดานะ damage หนึ่งพอรับได้อยู่อะ แล้วมันจะได้โลวะ ใช้มันก่อนแล้วโลเปลือง โปะไปโอ้ย โซดาแตกเลยทีเดียว ไม่ใส่เกียร์นะโซดาไม่เปิดแค่ที่เราตาย ข้างหลังเลยบอลมืดยิงตายนะเมื่อกี้นั่นตายตอนตายนะ ให้โล่อีกแล้วอะไรวะตานี้ออกแต่โล่ ไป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  เปียก ไม่แตกว่ะโอ้ยเสียดายว่ะแฮกแม่ง ขออนุญาตรับของแต้มหมื่นแต้ม120,000แล้วนะ ได้เลยตัวกระชาหนึ่งใบ เอาขออนุญาตเปิดล่า เจ้า เด็กฝึกหัดแซลลี่อยู่กับครอบครองแล้วก็สาวน้อยแดนตะวันตกมาอยู่ในการครอบครองของไอเดียนะ ขออนุญาตเลย ออกมา ให้มันรู้จักปะ โชว์เข้าไป ว่าเรามันดวงดี มึงใครเนี่ย ขออนุญาตปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ละกัน ไปละครับผม